ส่วนเรื่องของเหล่าบรรดากลุ่มวัยรุ่นตั้งใจทำมาหากินอันนี้เป็นกำลังใจให้คือเขาขับรถแบบเป็นกระบะตู้ทึบเพื่อจะไปส่งของกันเนาะแต่มาในจังหวะที่ฝนมันตกขับเร็วไปหน่อยละมั้ง
ค่ะ อือฮึ
เลยเกิดอาการไถล
อู้
ลงข้างทางโอ้ยจบเลยครับ เลย
เพลงเหรอคะ
เนี่ยเพลงก็จบคนก็ต้องจบลงตรงนี้แล้วต้องมาช่วยกันเอาขึ้นก่อนเห็นใจนะเหล่าบรรดาพี่ๆทั้ง3คนนี้
อุ๊ย ค่ะ ดูค่ะ
แก๊งวัยรุ่นสร้างตัว
นั่นแหละอันนี้ชื่นชม
จริงๆแต่เขามาในจังหวะที่เข้าโค้งพอดี
เออ
คนขับเอาไม่อยู่เพราะถนนมัน
มันลื่น
เนี่ยมันลื่นจริงคุณผู้ชม
เสียหลักแล้วก็ตกลงไปข้างทางเลยค่ะ
แต่ผมไม่กล้าฟันธงความเร็วเท่าไหร่นะแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าเจอถนนลื่นๆแบบนี้ลดความเร็วหน่อยก็ดี
อันนี้เตือนกันไว้ค่ะ
นั่นแหละฮะสุดท้าย แผลดเลย
<laughs> มันทางโค้งด้วยเหรอเนาะเนี่ยจังหวะเนี่ยอุ้ย
ใช่ครับ เรียบร้อยเลยล่ะครับเขาบอกว่าเคราะห์ดีอยู่อย่างนะทุกคนไม่ได้เป็นอะไรมากนะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรกันส่วนรถกระบะก็เสียหายครับตัวรถด้านขวาเนี่ยบอกว่าทั้งแถบกระโดนไปเลยแล้วจมลงไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้นะฮะว่าไอ้ช่วงโค้งที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเรียกว่าโค้งปราบรถบรรทุก
โอ้เหรอ
<laughs> อารมณ์แบบโค้งปราบเซียน
แสดงว่าเกิดเหตุบ่อยครั้ง
ใช่แสดงว่ามันก็คงจะต้องเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะก็ถ้าเป็นไปได้ผมไม่แน่ใจมีหรือยังกับสัญลักษณ์หรือจุดที่บอกกับคนขับว่าถ้าถึงจุดนี้แล้วควรต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
อืม
อย่างเช่นอะไรไอ้ลูกระนาดทีๆ
อันนี้ก็สามารถทำได้
หรือป้ายบอกใหญ่ๆเลยว่าโค้งนี้มันเป็นโค้งอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
อืม
คนขับเมื่อเห็น
จะได้ระมัดระวัง
ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าถนนมันลื่นและมีน้ำขังด้วยโดยเฉพาะทางโค้งตรงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังกันนิดนึงเอาอุบัติเหตุเรื่องนี้มาให้ดูไม่ได้มาตอกย้ำซ้ำเติมอะไรพี่ๆวัยรุ่นกลุ่มนี้นะ
ค่ะ อา
แต่ให้ดูเพื่อฝากกัน
ค่ะ
ฝากเตือนกันเพราะเป็นห่วง
ใช่ ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ